ขอแสงแสงไม่แสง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 หรือมืดก็ได้แสงหรือมืดก็มืดเปล่า มาอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนไอ้ครั้งที่แล้วเราก็ดวงดีที่เราแบบว่าได้ไอ้ที่มันเป็นของลมนะครับของลมแบบว่าไอ้ของพืชไอ้ใบเป็นใบไม้นะแต่วันนี้ผมอยากจะได้ไอ้ธาตุมืดนะครับแล้วก็ธาตุแสงผมโคตรอยากได้เลยไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่านะครับนี่นะครับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับดูราดูนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะไปเลยซึ่งผมก็เติมมาแล้วนะครับ 10,000 บาทนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับทุกคนนะเพื่อที่ให้ผมไปว่าถ่ายคลิปสุ่มต่อก็บอกมาได้นะครับทุกคนโอ้โห ดูนะครับทุกคนนี่แหละ 10,000 บาทนะครับนี่ 18,900 เพชรนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่าตอนนี้ผมก็เวล38ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มาดูเอาละครับทุกคนซึ่งผมจะสุ่มเป็นอุปกรณ์อย่างนี้นะครับแล้วอุปกรณ์ที่ผมอยากได้นะครับก็คือ ธาตุแสงนี่นะครับทุกคนนี่แล้วก็ธาตุมืดนะครับอันนี้ โคตรอยากได้อ่ะอยากได้จริงผมบอกเลยการันตี187นะครับผมเอาแน่นอนอ่ะ 20,000 เพชรผมบอกเลยผมสุ่มแน่นอน 20,000 เพชรผมสุ่มให้หมดนะครับเราจะสุ่มได้ประมาณ20ครั้งจัดไป ครั้งแรกถ้าเราได้ดาบที่เราต้องการแล้วสักเล่มนึงนะครับธาตุแสงหรือไม่ก็ธาตุมืดนะครับผมจะไปสุ่ม ตัว <laughs> ผมจะไปสุ่มอีวาเจนต่อนะครับอะไรวะเนี่ยครั้งแรกมันก็เกลือแล้วเหรอผมบอกเลยนะครับว่ามันต้องไม่เกลืออยู่แล้ว ไม่เกลือสองรอบติดอะไรอ่ะเมื่อวานดวงโคตรดีทำไมวันนี้ดวงแย่จังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่แหละโอ้มันต้องไปนี่ไปในเมืองต้องไปในเมือง เฮ้ยสองครั้งไม่ได้คืออะไรอ่ะมันต้องได้สักครั้งดีแบบว่าให้ผมดีใจหน่อยสักครั้งนึงน่ะว่าจะเป็นการเติมครั้งสุดท้ายเอาเด้อเนี่ยขอ โมโห อะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะมันเกลือมาสองรอบติดแล้วอ่ะเราเอาไงดีอ่ะทุกคนไม่ใช่สองนี่สามรอบอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ขออุ้มหน่อยนะครับพุ้ยดอกไม้น้องดอกไม้ไปยืมดวงน้องดอกไม้ก่อนมันต้องได้ดิมันต้องได้บ้างดิมันต้อง <laughs> มันปรับเลท <laughs> ธรรมดา ขอสี่ดาวมาหน่อยมันไม่มาอีกแล้วน้ำตากูไหลแล้ว5 ครั้งไม่ได้เลยสักครั้งไปดอกไม้ไปไกลเฮ้ยชิวเราไงดีอ่ะเฮ้ยคุ้มกันผมหน่อยครับคุ้มกันผมหน่อยนะครับผมได้เกลือมาเยอะเลยครับคุ้มกันผมหน่อยนะคุ้มกัน GM อ่ะจะไปต่อย GM แล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้ย มาแล้วกว่าแม่งจะมา2 อันปะน่าจะ2 อันเปิดมา โอ้กล่องเดียวว่ะโอ้แล้วเราก็ไม่ต้องมาลุ้นอีกว่ามันจะเป็นอุปกรณ์หรืออะไรอุปกรณ์ขอแสงแสงไม่แสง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 หรือมืดก็ได้แสงหรือมืดก็มืดเปล่าน้ำมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยน้ำก็ยังดีผมก็ขาดน้ำเหมือนกัน มาละอันแรกได้อยู่มาเลยนะครับทุกคนอันแรกนะครับดาวโอ้ยมันมาแล้วโอ้โหมันจะถูพื้นเลยเยอะแยะเดี๋ยวเพื่อนโอ้อยากได้ เฮ้ยจะได้สุ่มอีมาเจนไหมเนี่ยไหนนะดาบที่เราได้เมื่อกี้ดาบอยู่ไหนนี่ไง ลูกรักคนใหม่ <laughs> ใส่ด้วยตอนนี้นะครับเรามีแบบว่าสองอันแล้วอันลมนะครับแล้วก็น้ำนะครับอยากได้แสงกับมืดมากกว่านะครับแต่ว่าไหนๆมันก็มาแล้วนะ เฮ้ยมันหมดได้ขอแบบได้ไหม มาแล้วขอสองอันสองอันสองอันยังต่ำสองอันยังต่ำแบบว่าแสงกับไฟเอ้ยไม่ใช่แสงกับไฟแสงกับมืดอะไรเงี้ยแบบมาสองอันแบบพร้อมกันในโลเดียวอะไรเงี้ย อ้าวมาเดียวอีกเหรอ โอ้ย <laughs> ผมไม่ยอมผมว่าการันตีด้วยผมบอกเลยอีมาเจนอะไรผมไม่สุ่มละผมสุ่มอันนี้แหละผมจะการันตีด้วยเปิดทั้งหมดไป โอ้ย เราจะไปยืมดวงใครดีหนาเฮ้ยอันนี้ก็ไอ้มันชื่ออะไรวะ <laughs> ซุยริวนายกลับไปก่อนนี่เราจะเอาตัวนี้มาขอยืมดวงหน่อยนะบักทัดมืด โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ยมันไม่มาอีกแล้วเฮ้ยวันนี้โคตรเกลือแบบเกลือจัดๆอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว <laughs> ได้เวลาไสยศาสตร์ยืมตัวอีกแล้วให้ เตะระบายความเครียดหน่อยขอเตะกล่องด้วยระบายความเครียดหน่อยเฮ้ยทำไมเราไม่ได้สักทีเลยวะ เรามาสุ่มอีกดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพชรเราน้อยด้วยนะครับตอนนี้ ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่ามันเล่นผมละเกมผมว่าเกมมันเล่นผมละคอยดูนะ โอ้ยได้น้ำมาเดียว ผมรู้แล้วทุกคนทำไมเราเกลือเราต้องมานี่นะครับทุกคนเราต้องมาแบบว่าตีอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมเป็นสูตรนี่ตีห้าอันไปเนี่ยอันนี้เราจะได้ของลุงมาละเห็นไหม ลุงไหนวะเนี่ยไม่มีอะไรสักอันเราทิ้งดวงไว้ตรงนี้ก่อนไง ผมจะสุ่มอีมาเจนอีกหนึ่งอันด้วยละกันอ่ะเพื่อที่แบบว่าให้แบบว่าดวงทั้งหมดอ่ะมันแบบว่าไปอยู่ที่อันเดียวแล้วดวงที่ซวยอ่ะจะมาอยู่ที่ไอ้พวกนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยนี่คือเราดวงซวยเราแบบว่าเนี่ยได้เต่าได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะแล้วดวงดีมันจะไปอยู่ที่นี่ไป เป็นไง เป็นไงผมบอกแล้วมันต้องมาเฮ้ยมันมามันมามันมาเปิดมาเปิดมา อันเดียวเองโอ้ โหแบบจากมีแบบ10 อันอะ10 อันแบบของมันหมดเลยอะ โอ้ยแล้วเนาะยังบอกได้4ดาวที่เราได้คือการันตีด้วยอ่ะใช่ปะใช่ไหมผมไม่รู้อ่ะตอนนี้ผมท้อไปแล้ว10,000 บาทเลยด้วยเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลยด้วยมันยังจะถูอีกอ่ะโอ้โห rate คือแย่มากอะตอนเนี้ยคือมันไม่เหมือนวันนั้นน่ะที่ผมสุ่มอ่ะ มาสักทีแสงกับมืดอ่ะเราอยากได้มากเลยอ่ะโหอันเดียวเปิดไปเลย มา แสงกับมืด มา เป็นแสงกับมืดมา โอ้โห ข้ามไป หมวกเหล็กเอามาทำแพ้อะไรกันครับเนี่ยแม่งเอ้ยม่วงก็จะออกมาเอาอะไรออกมาให้กันไหมลูกเอ้ารี7แต้มเราได้ของอายาอันนี้คือการันตีนะครับอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่ผมสุ่มอันนี้เดี๋ยวอีก 1,000 เพชรนี่เดี๋ยวผมไปสุ่มอิมเจนแล้วกันนะครับโอเคไปการันตียังไงของการันตีก็มาอยู่ละโอ้ยการันตี มาแน่ <laughs> ไม่ต้องมีบททรงบทสวดหรืออะไรไหม20,000 เพชรว่ะแม่งไอ้รอบแรกแม่งเปิดได้ของแบบโอ้โหแบบมารัวๆนะเว้ยโอ้โหการันตีก็คือการันตีจริงๆอะนะ มาแสง แสง แสงแสงแสง หมด ชีวิต จบ แล้วนาคิน ผู้เล่นที่2แล้วบ้างเนี่ย ได้แค่ดาบนะเหมือนเดียว แบบอันเดียวเลยอ่ะ ขอดาโก้ได้ป่ะเนี่ย ขอดาโก้ได้ป่ะเนี่ยมาไหนๆแล้วก็จะปิดฉากละอะไรอ่ะมันดวงมันเย่อะไรขนาดนั้นวันนั้น10,000 บาทเลยนะเว้ย เฮ้ย ทำตกไปเลยนั่นแหละเพื่อนขอดีๆได้ไหมขอแบบดาโก้ก็ได้นะของอันเนี้ยมีมาให้หรือเปล่าเกียนอันเดียวอีกแล้ว มาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับตัวนี้น่าถ้าเป็นไออีโดหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบว่าเป็นตัวที่ผมเอ้ยไฟเหรอตัวไฟเหรอไม่คิดตัวไฟนะครับแต่มันไม่ใช่พื้นหลังนะครับ ตัวไหน เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ดีอยู่ไหมเห็นเขาชอบเล่นกันดีอยู่ตอนนี้ดีอยู่ดีอยู่ที่แปลว่าไม่ดีอ่ะ โอ้ยวันนี้ถ้าถามว่าเกลือไหมมันก็เกลือหรือเปล่านะ มันก็เกลืออยู่นะครับแต่มันก็พอที่จะรับได้อะไรมันหรือเปล่านะครับ <laughs> สมองมันไปหมดแล้วอะตอนนี้คือแบบมันนะเนี่ยผมได้นี่มา2อันแล้วอะมันเป็นเหมือนถุงมือฟาร์มใช่ไหมทุกคนมันบวก เวลา HP เรามากกว่า80อะเราจะตีแรงขึ้น70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่เดี๋ยวผมรับถุงมือนี่มาละกันนะครับทุกคนโอเค นี่ไงเรามี2อันแล้วใช่ปะนี่อันนี้ถุงมือนักสะสมนี่คือถุงมือนักสะสมนะครับเราไปตีแบบว่าเป็นบวกได้ปะแบบขัดเงาอะไรอย่างเงี้ย ส่งเสริมนี่ทุกคนนี่ไงเราทำอย่างนี้ได้นะครับนี่ อ่ะอย่างน้อยมามันก็บวก1ให้เราละกันนะครับพลังต่อสู้บวกขึ้นมาอีกเป็นพันเลยนะโอเค ได้อยู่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 แล้ว โอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมแบคคุงขอไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านี่จะเป็นคลิปอะไรนะครับก็รอดูกันได้เลยนะครับถ้าใครชอบเกมนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนนะเพราะช่วงนี้ผมก็ติดเกมนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับไม่งั้นแม่งก็ไม่หมดเป็นหมื่นหรอกถ้าร้านไหนครับจะเข้านะครับ <laughs> ก็เข้ามาได้นะครับเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับกับเกมนี้นะครับพร้อมโปรโมทให้เต็มที่นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อรักทุกคนนะครับจุ๊บ